คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่าหนังสือหนึ่งเล่มสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนเราได้ไหมคะ เรื่องนี้จริงแบบ 100%เลยอะเพราะก่อนหน้านี้ครูเนยอยู่ในโลกที่แบบไม่เคยมีหนังสือมาก่อน ไม่เคยอ่านหนังสือ ครูเนยเหมือนอยู่ในถ้ำมาทุกคน แต่พอเราอ่านหนังสือนะ มันทำให้เราอะเหมือนเปิดโลกไปอีกโลกนึงว่าแบบเฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ อย่างเงี้ยนึกออกปะมันเหมือนแบบตื่นตาตื่นใจ มันเหมือนเด็กน้อยคนนึงที่แบบไม่เคยเห็นโลก ไม่เคยเห็นแสงสว่าง กลายเป็นแบบเฮ้ยโลกเรามันเปิดกว้างขึ้น โลกเรามันใหญ่มากขึ้น นั่นแหละค่ะ ค่าของความไม่รู้เนี่ยมันแพงมากนะคะ เพราะมันทำให้ชีวิตของคุณเหมือนอยู่ในกะลาเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะครูเนยนะเลยตั้งใจเลยว่าหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยครูรู้ว่าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้อย่างแน่นอนครูเนยนะคะ รวบรวมหนังสือทั้งหมด 6 เล่มที่เปลี่ยนแปลงครูเนย ทั้งเรื่องของการ ตั้งเป้าหมายนะคะ เรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของการเงินนะคะ ครูเนยรวบรวมเอาไว้ในคอร์สเรียนที่ชื่อว่า Read and Get Rich อ่านแล้วรวยนะคะ ด้วยการมีแรงบันดาลใจมาจากหนังสือ 6 เล่มของครูเนยนะคะ ใครสนใจทักไปที่ Line @passiontowin เลยนะคะ